นิกนโต อยู่กับพี่นะมันลำบากเนาะหรือว่าน้องกระโจน บ้าหัวสอบ้าเนี่ย
เอ้า
ว่าไงวะโทนี่
เว้นดูดี
โทนี่ช่วยด้วยพี่
เอาคุณหาเรื่องมาลีอ่ะ
โทนี่ช่วยผมด้วย
ใครได้อ่ะเอาครับคุณตำรวจผมอยากเล่นอ่ะ
ซัน
ได้ครับ
โอเคครับไป
เดี๋ยวรู้จักสองเกียร์
<laughs>
อ้าวทำไมตัวเขาวาร์ปจังอ่ะ
ทำไมมาลีไม่ขับอย่างนี้ได้ป่ะมาลีจะขายยาเอง1,000 กว่าเม็ดต่อวัน
โอ้โห อะ
โอ๊ะ ชมไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
เขินครับเขิน อ้ายังไม่โดน
ยิงไม่โดน
โอ้ย
โอ้โอ้ปะโอเค
นี่ไง
เอาอยู่ โอ้ยขอบคุณครับ
งงงงหาไม่เจอ
อ่ะ
ชัดเลย
ชัด
ชัดเลย
ชัดเลย
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
ชัดชัด
ใหม่เอี่ยมซะด้วย
เออ
กระเป๋ากระเป๋าเลขอะไรครับ
โอ้นายอินทำไมนายอินทำ
581ครับ
ขอโทษโทษ
แบบนี้กับประชาชนคะเนี่ย
581 581ครับ
581เหรอ
ใช่ครับ รถร้อนเลยอะโดนชนทีร้อนเลยอะรถอะควันขึ้นเลยอะ
โอนแล้วครับโทษทีครับโอนแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ยางแตกเหมือนกันนะเนี่ยขออนุญาตเปิดบ่อหรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ได้ครับเดี๋ยวเปิดกันต้องเข้าไปดูเนาะ
วิน
ครับต่อ
วันนี้ขอปรึกษาอะไรได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
คุยที่ไหนได้บ้าง
นี่นี่ตรงนี้
คือ
ครับ ซอท้อง
คือจริงๆยัง
อ๋อ
คือจริงๆแล้วอ่ะ เอออุยแป๊บนึงอยู่นะพิมพ์มา อยู่นะขอมาฟังด้วยอะก็ได้ คือ
ครับ
วันที่ผ่านมามันเป็นวันเกิดอาเฉินใช่ไหมล่ะ คือมารีอ่ะ
อ๋อใช่ครับ
ยังไม่ได้ให้อะไรเขาเลยแต่ว่ามารีก็ไม่ได้อยากให้เขารู้ว่ามารีจะให้อ่ะ คือ อืม
อืม
มารีอยากจะให้ของขวัญเขาอ่ะแต่ว่า วินช่วย เป็นความลับได้ไหมบอกว่าอันเนี้ย เหมือนคนอื่นให้หรือแก๊งของแก๊งอะไรเงี้ยก็ได้อ่ะ
แก๊งแก๊งของแก๊งอ๋อเออ
เหมือนอืม อืมอืม
เข้าใจครับคือไม่อยากให้ใครรู้ใช่ไหมคือไม่อยากให้เขารู้
แบบ ใช่ไม่อยากเขารู้
รู้แล้วโดนแซวเหรอ
ไม่ใช่ คือ
เขาจะให้อะไรครับผมถามได้ไหม
ให้เงินเพราะว่าเขาน่าจะต้องการที่สุดตอนนี้
อ๋อก็ถูกครับ
ก็คือมันก็คงไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่ามันคือกวินก็รู้ว่ามารีไม่ได้หาเงินง่ายเหมือนคนอื่น
อ่าใช่แต่ก็อยากให้ รู้รู้
คือครับ
ได้ครับไม่ใช่ปัญหา
ใช่ โอเคแล้วงั้นเดี๋ยวมารีไปกดมาแป๊บนึงนะ
ได้ครับคือห้ามบอกเนาะคือให้ผมบอกว่า คือจริงๆผมให้ไปเขาก็ไม่ถามหรอกครับว่าให้ค่าอะไร
โอเคอย่างนั้นก็ได้
ได้ครับโอเค
ครับ
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล ควรบอกเลยไหมควรบอกไหม
นี่ไม่อยากให้รู้ว่าดีแต่หนูก็อยากให้ป้ารู้นะ
นะ
อยากให้ป้ารู้เหมือนกันนะเอาจริง
จริงจริงๆก็ควรรู้ป่ะ ไอแปดครับช่างเดี๋ยวมีคนจ่ายให้จ่ายเลยนะครับ
เราบอกเนียนๆก็ได้รอให้ อะไรผ่านไปก่อน
ไปไหนอะมึงอะ ไปยืนตรงไอแปดดิ โอเคได้ ไม่เป็นไร
อะไรพี่
98ค่ะ
ช่างมีแฟนยังครับ
มีแล้วค่ะ
เรียกอะไรนะครับ
798
อันนี้ครับยังเดี๋ยวค่าซ่อมเดี๋ยวน้องผมจ่าย
ครับ
ใช่หนักใจเหมือนกันนะเนี่ย คือแบบหืออ้าหือเลยอะ ครับซอ581ครับ
เอารถหาย
35,000
นี่ หนูก็มีของขวัญจะให้เหมือนกัน
350,000 350,000ความแล้วครับตายไปกับผม
โอเค
ความลับไม่มีอยู่ในโลก หนูจะให้ของขวัญหนูยังไงดีอ่ะหรือหนูรอของขวัญชิ้นที่สองไปเลย
หนูรอ
แล้วแต่หนูจะให้อะไรอีก
ให้พร้อมกัน
หนูให้อะไรอ่ะ
หรือจะให้รูปภาพ
ฮะ
ให้ภาพวาด
อ๋อส่งให้ในโทรศัพท์เหรอ
ถูกต้อง
เฮ้ยสวยนะดู
หนูส่งให้ดู
เชี่ย
ป้านี่สมวัยจริงๆ
เธอแก่ดีว่ะ
<laughs>
มีว่าเขาแก่ไปนิดนึงไหมลูก
ไม่หนูว่าสมวัยนี่แหละถูกต้อง
สมวัยเหรอ
แต่แก่จริง
นี่ก็เห็นอยู่ว่าช่วงนี้ขี้บ่น
เอ้ยสวยสวยรูปสวยมาก เอ้ยสวยจริง
มันยังมีอีก2-3 รูปแต่มันยังไม่เสร็จไงหนูก็เลยรอให้พร้อมกันแต่หนูให้ไปก่อนดีกว่า
ตอนเนี้ยมารีรู้สึกว่า
ครับซอ
ถ้า ไม่รู้ดิมันไม่อยากแสดงตัวแบบ หนึ่งเขาก็น่าจะไม่เอาด้วย
อ๋อ
สองก็คือ มารีไม่อยากไปขวาง ทางเดินชีวิตเขาอะ เหมือนเขาก็น่าจะ อยู่อะ ให้เขาเริ่มต้นใหม่อะดีแล้ววินมารีคิดอย่างนี้นะ ถ้ามารีให้มันก็เหมือน ไม่ดีหรือเปล่า
อืมผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวนะว่าไม่ดีหรอก ว่าคือการให้ก็คือการให้อะซอแต่ถ้าซอบอกสะดวกนะผมก็จะไม่บอกว่าซอเป็นคนให้เด็ดขาดผมจะไม่พูดว่าซอเป็นคนให้
โอเค ให้เขาไม่รู้ไปอ่ะดีละ
แต่ผมจะพูดว่าหัวชมพูเป็นคนให้ ฮ่าฮ่า ผมไปเล่าไปแป๊บนึงครับ
ขอบคุณนะกวิน
ได้ครับซอเดี๋ยวมาคุยกันแป๊บนึง
ครับ อ่ะอยู่นะ
เพลงขึ้นมาเลยอะ เพลงนี้เลยอะ ไปไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนมึงอะ
บ้าน
อ้าวเราขับมารับเออใช่ไหม
ใช่เหรอ
จบครับดิ
เอาดีคอนเนอร์
ไม่เคยเป็นแฟนเก่าเพราะฉันไม่เคยมีแฟนใหม่
เหี้ย